สวัสดีค่ะ แอดมาลงแนวทางหวยฮานอยรวมในวันที่ 30 ให้นะคะ ส่วนแนวทางฮานอยรวมในวันที่ 29 นะคะ แอดให้ไปนะคะ แอดเน้นเน้นฮานอยปกตินะคะ ไม่เข้านะคะ แต่เข้าฮานอย VIP นะคะ 11 นะคะ มาดูแนวทางกันต่อในวันที่ 30 เลยค่ะ ที่แอดคิดคำนวณและแอดได้ลงไว้แล้วนะคะ ในตารางมี 4 มี 5 มี 8 มี 9 มี 8 มี 3 นะคะ เน้นเน้นวิ่งรูด 8 นะคะ ตัวที่แอดวงคือตัวที่แอดเน้น และตัวที่แอดคิดว่าน่าจะมานะคะ ถ้าชอบตามไม่ชอบคือผ่านนะคะ ทั้งหมดมีอยู่ 9 คู่นะคะฮานอย นี่นะคะ ตามนี้เลยนะคะ ถ้าชอบคือตามไม่ชอบคือผ่านนะคะ ยังไงแอดขอฝากช่อง YouTube 99 แอดพีพารวยด้วยนะคะ เข้ามารับชมแล้วช่วยกดไลค์กดติดตาม ช่อง YouTube 99 แอดพีพารวยด้วยนะคะ ยังไงแอดขอฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ